เดิมที่สวนเนี่ยชมพู่เอยฝรั่งเอย มะพร้าวนะฮะโทรม แล้วก็ผลผลิตไม่ได้เลยนะครับแต่หลังจากที่นำไบโอกรีนเข้าไปใช้เนี่ยนะครับ ตามทีมงานไปเลยบอกว่าตอนนี้หนักใจมากเพราะผลผลิตเยอะมากเยอะขนาดต้องปิดทิ้งนะครับแล้วตอนนี้ผมอยู่กับพี่ปนัดดาเจ้าของสวนนะครับสวัสดีครับพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่สวนทั้งหมดกี่ไร่ฮะ
51 ไร่ค่ะ
51 ไร่
ค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
อ๋อก็มีชมพู่เป็นหลัก แล้วก็มะพร้าว แล้วก็ฝรั่ง
ตอนนี้ทั้งหมดนี้ให้ผลเรียบร้อย
ค่ะ ให้ผลเรียบร้อย
นะฮะ หลังจากที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะเมื่อก่อนนี้ผลผลิตมันไม่ดีพอใช่ไหมคะ
ผลผลิตไม่ดี ครับ
ก็หลังจากที่ว่า ก็เรียก เพื่อนถามเพื่อนดูว่าใช้อะไรดีนะเขาก็บอกไบโอกรีนพอดีไบโอกรีนก็มาใช่ไหมคะก็มาก็เลยถามเขาเขาก็บอกลองใช้ดู
ครับ
เพราะหลังจากที่เราใช้นะคะ ก็รู้สึกว่าผลผลิตมันดกมากผิดปกติ แล้วก็ รสชาติก็ดีขึ้น รูปลักษณะของผลไม้ที่ออกมาก็รู้สึกจะดีกว่าเดิมมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องถั่วนะคะที่เราปลูกแซมเล็กๆน้อยๆก็ได้ผลดี
ครับ
ถั่วแตงกวาพริก จะได้ดีหมด อันนี้เราปลูกนิดหน่อย แต่ว่าได้ผลนะ
มะพร้าวก็ใช้ไบโอกรีน
ค่ะใช้แบบกิน
ฝรั่งก็ไบโอกรีนแต่ที่บอกว่าตอนนี้หนักใจคือชมพู่มันดกมาก
ค่ะ มันดกมากจนกระทั่งต้องปลิดทิ้ง ไม่ถ้าเราห่อหมดมันไม่ไหว ต้นมันจะโทรม
ครับ
ต้องปลิดทิ้งหมด
ทำไมมันถึง เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือหลังจากที่ชมพู่เนี่ยว่าโทรม
ก็เราคิดว่าไบโอกรีนมันคงเป็นอาหารเสริมที่ว่า ไปดีสำหรับพวกผลไม้พวกนี้ คิดว่าคงจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับผม
ค่ะ
ก็คือว่าไบโอกรีนเนี่ยหลังจากที่ใช้คือใช้ไงฮะไบโอกรีน
ก็เราใช้ฉีดพ่น
ฉีดพ่น
ทุก7 วัน พอทุก7 วันมันได้ผลขึ้นมาก็ห่างๆหน่อยสัก10 วันก็ได้
ครับ
อย่างเงี้ย
ฉีดสเปรย์ไปตามต้น
ตามต้นอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ แต่ตอนนี้เทคนิคของอย่างหนึ่งของพี่ปนัดดาก็คือว่าก่อนจะห่อหลังจากที่ปิดลูกไม่สวยทิ้งนะฮะก่อนห่อนี่เราจะมีสเปรย์
ค่ะ ค่ะสเปรย์ฉีดคือเราเหมือนให้อาหารเสริมเขา
ครับ
ค่ะต้องสเปรย์
ไอ้เทคนิคอย่างนี้จะทำให้ลูกเราที่บอกว่าไปขายที่ไหนแล้วคนก็ชอบเพราะว่าเนื้อแน่น
ค่ะเนื้อเนี่ยหวานกรอบ
รสชาติหวาน มีส่วนไหมฮะ
มีส่วนค่ะ
ไปได้เทคนิคนี้มาจากไหนพี่
ก็ เราก็อ่านตามหนังสือบ้างฟังวิทยุบ้างดูตามรายการบ้างผสมผสานกัน
นะ
ค่ะแล้วก็ทางไบโอกรีนก็บอกแนะนำมาเหมือนกันเราก็เลยลองดูว่าโอเคมันก็ใช้ได้ คือเวลาใช้เราก็ใช้ตาม อัตราส่วนที่เขาเขียนไว้ข้างขวดนะแนะนำใช้อย่างนั้นนะคะ
ฉลากแนะนำยังไงเราใช้ไง แล้วก็ฉีดพ่นทุก 7 ถึง
ทุก
10 วัน
ค่ะ7 ถึง 10 วันแล้วแต่เราว่างวันไหนคือเราจะไม่ให้เกิน10 วันอ่ะ
ครับแล้วทางดินเห็นว่าเมื่อก่อนก็ใช้ปุ๋ยใช้ยาปกติแต่ปัจจุบันพอเป็นไบโอกรีนอย่างเดียวแล้วลดลง
เราก็ลดลงเราไม่ค่อยได้ใช้ค่ะเพราะเราเห็นทางนี้มันดีอยู่แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ ก็ ทุกคนที่ถ้าฟังรายการนี้อยู่นะคะ ก็พวกชาวสวนที่ว่า สวนของคุณไม่ประสบผลสำเร็จในด้าน ผลไม้อะไรแบบนี้ก็เชิญมาปรึกษาหรือว่ามาเที่ยวที่สวนได้นะคะ ก็จะแนะนำให้ ทุกอย่างเลยว่าจะบอกและจะ ประสบผลสำเร็จใน ข้างหน้านะคะ
ครับ